คบกับพี่รับรองอร่อยเพราะพี่จะพาไปกินหอยทุกวันท่านและสดชื่นนะครับ
ฮะแหละ มันเคี้ยวครับ
วันนี้พวกเราจะพาไปดูวิธีการเลี้ยงหอยโข่งหอยปังรายได้บางปังในบ่อปูนแล้วเราทำยังไงคุณอามก่อนไปไหนครับ ไปโดดหาหอย ตามไป
ว้า
ดู เอ้า
โอ้ยได้ไปแล้วหอยโข่งหอยปัง
โอ้โหถ้าจะซื้อกี่บาท
ตัวละ50 บาทค่ะ
โอ้โหตัวละ 50 บาท
ตัวละ 50 บาทหอยปังไข่เป็นสีอะไรนะ
สีขาว
หอยสีขาวไอพี่แวกหาอะไรนะ
หอยสีขาว
แหวกหาไข่ค่ะ
แวกหาไข่ไข่อุ้ยคุณดูอุ้ยอาหามดูเฮ้ยกล้องมา
ไข่หอยโอ้โห เอา หุย ก็มา
อุ้ยโอ้ยเนี่ยคุณดูดิยัง
โอ้โห
เหมือนเม็ดโฟมเลยป่ะ
เหมือนเม็ดโฟมเลยนะ
คุณดูดิไข่หอยอะไรนะครับ
หอยโข่ง
หอยโข่งเหรอ
หอยโข่งอันนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะเขาเรียกไข่หอยโข่งเกิดมาคุณเคยเห็นนะ
นี่คุณดู เพิ่งเคยเห็นเลยนะ
ไข่หอยโข่ง
ใช่ค่ะ
อุ้ย
โอ้โห
แล้วเนี่ยคือเขาออกไข่อย่างเงี้ยบ่อยไหมหอยโข่งสมมติเราเลี้ยงอะ
ปีละครั้งค่ะ
เอาปีครับโอ้วางเลยปีละครับ
ปีละครั้ง วางเลยคุณตีให้
ใช่
ตีให้ตายเลยโอ้โห
ตาย ปีหนึ่งเขาออกครั้งเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วออกครั้งละกี่ตัว
จะ ก็ฟองหนึ่งถ้าเกิดว่าสมบูรณ์แบบเนี้ยค่ะ
ฟองหนึ่งคือยังไงไอ้
รังหนึ่งค่ะ
ที่เราจับมานี่คือหนึ่ง
ไอ้ที่เป็นกลุ่ม
ใช่
รัง
เป็นก้อนเนี่ยรังหนึ่งตัวครับ
ค่ะใช่ ก็
กี่ตัว
ประมาณ
คือน่าจะประมาณ250 ถึง300 ตัว
โอ้โหได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยถือว่า
ต้อง
แสดงว่านี่พี่ก็เลี้ยงแบบอนุรักษ์เหรอ
น้อยอยู่
อนุรักษ์ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเลี้ยงเชิงอนุรักษ์เอาไว้พี่ตูนมันมีหอยอะไรบ้างครับพี่ตูน
ใช่ มีหอยโข่งกับหอยปังค่ะ
หอยโข่ง
หอย หอยปัง
หุยหอยโข่งเนี้ยเดี๋ยวนี้เขาซื้อตัวเท่าไหร่จะซื้ออ่ะ
50 บาทค่ะ
โอ้โห 50 บาท
โอ้โห 50 บาทแล้วหอยสปางตัวเท่าไหร่
50เหมือนกัน
50 บาท
คุณหอยปังเนี่ยตู้จะแหลมขึ้นมา
ใช่ค่ะ
หอยโข่งเนี่ยตู้จะมนทู่
จะมน ถ้าเป็นกิโลคือจะเป็นตัวคะไซส์จะไม่เป็นตัวใหญ่
ค่าไซส์
ถ้าไม่ใช่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อ่ะ
อ๋อ
ใช่ 250
กิโลเท่าไหร่
โอ้โหราคาดีนะ
หูย ปังเราจะเลี้ยงหอยเนี่ยนะขั้นตอนแรกทำยังไงครับเขาเรียกว่าขั้นตอนนี้คือเรียกว่าการ
เตรียมบ่อ
เตรียมบ่อขั้นตอนแรกคือแช่บ่อปึ้งตัดไปตัดเอ้าพังนะครับ
เอา
ตีให้ตาย มีทาง
นี่ทางละ
ทำอะไรต่อ
แช่บ่อค่ะ ก็คือเอาต้นกล้วยเนี่ยแช่ไป
เอาลงแช่เลย
แช่ใส่ไปอย่างนี้แล้วน้ำที่เราใช้อะน้ำอะไร
แช่เลยใช่ น้ำประปาได้ค่ะ
อามใส่เลย
ตอนแช่
ใส่หมดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลย
ใส่เยอะๆได้ยิ่งดี
ทิ้งไว้กี่วัน
1 สัปดาห์ถึง2 สัปดาห์ ก็คือให้ต้นกล้วยน่ะดูดซับความเค็มของปูน
อ่ะ3 4โดดพร้อมกัน1 2 3โดด
เฮ้ยปุ๊บ
2 สัปดาห์ผ่านไปแล้วเราทำไงต่อ
พลาดไปแล้วนะ
ก็ต้องเปลี่ยนน้ำออก
เอาน้ำเนี่ยออกเลย
แล้วคราวนี้รอบนี้ใช้น้ำอะไร
เอาน้ำจากบ่อธรรมชาติ
บ่อธรรมชาติ
อ๋อคือบ่อที่เราเลี้ยงหอยนั่นแหละตักมาเลย
ถูกต้องใช่ค่ะ เอาปั๊มมาใส่เลย เตรียมคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราจะมาเลี้ยง บ่อหนึ่งถ้าเป็นบ่อปูนแบบนี้ก็จะใส่ได้ประมาณ10 ถึง 15 คู่ได้
อันนี้ครับขั้นตอนต่อไปคือเราเอา
ใส่ผักตบ
ใส่ผักตบลงไป
ใช่ค่ะ ใช่
นี่เพื่อเป็นร่มแล้วเป็นอาหารของมัน
ถูกต้องค่ะทุนเราคือวัตถุดิบจากธรรมชาติ
ธรรมชาติล้วนๆเลย
หมดเลยเหรอ
ใช่
คั่วปล่อยเลย
คือเราสามารถเลี้ยงหอยโข่งและหอยปังรวมกันได้เลย
ใช่ รวม
อ๋อ
เชิญเลยครับ
ลงเทลงหอย
ลงเท
เทลงหอย
ลงหอยเทลงหอยเทลงหอยเอาลงไป
โอ้โห
การดูแลนะคะก็คือให้อาหารเนี่ยอาทิตย์หนึ่งครั้งถึง2ครั้ง
ครับ เราใช้อาหารอะไรเขาอะ
อาหารปลาดุกค่ะอาหารเม็ดเล็ก
อาหาร
เอามาดูเลย
อ่า
หาอาหารปลาดุกก่อน
อะไร ไม่มี
ไม่มีเราจะใช้
อาหารปลาดุกเม็ดเล็ก
อาหารเม็ดปลาดุกเม็ดเล็ก
อาทิตย์หนึ่ง2ครั้งหรือ1 ครั้ง
อาทิตย์นึง
อ๋อไม่ต้องเลี้ยงบ่อย
อ๋อ
แต่อาหารหลักของเขาก็คือวัตถุดิบจากธรรมชาติเสริม
คือตกนี่แหละ ธรรมชาติ เสริม
อาทิตย์ละเท่าไหร่
2 ครั้ง
2 ครั้งแล้วเราให้เยอะไหมครับกี่กำมือ
ให้ตีว่านับจำนวนตัวค่ะเม็ดละตัว
เม็ดละตัวโอ้โห
5
ค่ะ
ประหยัดงบมากเลยนะโหงี้ถุงหนึ่งนี่ใช้กันเป็น
ค่ะ
ปี
ปีเลยนะ
เป็นปี
15คู่ก็30ตัว30เม็ด
ค่ะ
30 เมตรและอาทิตย์ละแค่
ใช่
2 ครั้ง
2 ครั้ง
โอ้โห
แล้วเมื่อไหร่เขาจะโตขึ้นมาให้เรา
ถ้าเป็นจากไข่เลยก็คือ7-8เดือน
โห
7 ถึง 8 เดือน
7-8เดือนเนี่ยจะได้ราคาอยู่ที่200ถึง250
โอ้ราคาดีเหมือนกันนะ
อันนี้คือไม่ได้ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคือ
อันนี้ขายคือ
ใช่ค่ะค่ะ
ขายแล้วมันมีตลาดไหมอ่ะ
คะไซส์
มีค่ะออนไลน์
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาขายออนไลน์
เหมือนว่าเดี๋ยวนี้มันหายาก
อนุรักษ์ค่ะ
มันหายาก
อ๋อนี่เลี้ยงอนุรักษ์เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อตอนนี้มันหายากแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตามแหล่งน้ำมีไหมเดี๋ยวนี้ไอ้หอยโข่ง
เขาจะมีแต่แหล่งน้ำธรรมชาติใหญ่ๆหอยปังเนี่ย
ที่น้ำมันสะอาด
ครับ
ถูกต้องที่เป็นแหล่งน้ำใหญ่ๆ
ด้วย คือ
เหรอ
เลย
ใช่ท่าน
อร่อยค่ะ
อ๋อเราต้องลองมี
ต้องลอง
มีให้ลองค่ะ
โอ้
หมดแล้ว
เอิร์ธอาร์ม
นักล่าหอยคุณที่เรา
นักล่าหอย
ถ้าเราจะเลี้ยงเชิงพาณิชย์น่ะ
เลี้ยงครับ
เชิงพาณิชย์
ถ้าเป็นบ่อปูนก็คือต้องเป็นบ่อขนาดกว้าง2
ครับ
กว้าง
เมตรถึง
อ๋อ
คูณ4เมตรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็บ่อหนึ่งเนี่ยเราจะใส่ไปเลยถ้าตีเป็นกิโลก็10โลถึง40โล
อ๋อ10 โลถึง40
ต่อบ่อ
โลต่อบ่อ
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยมันจะหมุนเวียนขายเดือนต่อเดือน
ถูกต้องใช่
ได้เดือนหลักเท่าไหร่ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เดือนหนึ่ง
เคยคำนวณไหม
เคยคำนวณก็คือจะอยู่แล้วแต่ว่าเราจะปล่อยขายมากขายน้อยก็ประมาณ30,000
โอ้สร้างรายได้30,000ต่อเดือน
ค่ะ
คือเราต้องเลี้ยงไปได้7 เดือนก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วเราใช้บ่อกว้างหน่อยแต่ถ้าเราเลี้ยง
ถูกต้องแล้วต้องเลี้ยงเยอะค่ะ
ถ้าเลี้ยงอย่างเงี้ยมันเหมือนเลี้ยงเชิงอนุรักษ์เชิงไว้ให้คนลูกหลานดู
ใช่ ไว้ดูเล่น
เพราะว่า
ใช่
ตอนนี้ตามไร่ตามนานี่หายากแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตามไรนาไม่ต้องหวังแล้วเพราะว่าสาร
ไม่
ไม่มี
เคมีเยอะ
ถูก ไม่ให้กินค่ะ
รู้สึกผิด ไม่ให้กิน
ไม่กินเพราะ
จะให้กินแต่หอยปัง
อ๋
อ๋อหอยโข่งไม่ให้กินนะ
อ หอยเพราะว่าหอยโข่งนี่พูดเลยว่ามันเหลือน้อยแล้ว
มันเหลือน้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วพี่เขาจะเลี้ยง
อนุรักษ์ไว้ก่อน
แล้วก็
อ๋อ
ขยายพันธุ์ไว้ก่อน
รอให้มันปริมาณเยอะจริงๆแล้วค่อยรับประทานมันได้โอ้โหนี่คุณหอยปังนะ
ถูกต้อง ใช่
หอยปัง
หอยปังเดียวนะ
นี่โอ้โหนี่กิโล
อันนั้นก็ประมาณ3 กิโลโลละ250
750 บาทคุณจ่ายด้วย
ไม่ดีไหมลูก
ได้เลยเนี่ย
พี่ตูนนะครับ
ตำเองอร่อยเอง
ปกติวันนี้วางอะไรนะ
วางใดวางกันไกลค่ะ
วางกรรไกรไว้1 วันนี่คุณรู้ไหมเขาเป็นปกติเขาทำอะไร
ทำอะไรครับที่
บอกเขาหน่อยอาชีพอะไรจริงๆแล้ว
ทำผมค่ะ
นี
ทำผ่มโหช่าง
เสริมสวยใช่ไหม
ค่ะ
ทำผมเสริมสวยเดี๋ยววันนี้กินเสร็จไปตัดผม
ตัดผมด้วย
ไปตัดผม
หน่อยไหม ตัดผมได้แต่อย่าตัดใจไปจากผม
ค่ะ
โอ้โหอร่อยแน่นอน
ไม่ใช่ผมธรรมดา
อ่ะผงรักคุณฮันแหละโอ้
ผมรักคุณฮะ เอาอะไรลงครับอันนี้เขาเรียกอะไร ใบเตยแล้วใส่ตะไคร้ด้วยป่ะเนี่ยโอ้โหทั้งใบเตยตะไคร้คุณอามเอ้ย
ใบเตยโห
ใส่กันนะครับเมื่อกี้ที่เราเห็นคือ
อ่ะ
ใบเตย
ใบเตย
โปรยลงไป
โปรยลงไปเลยอย่างเงี้ยโปรย
ตะไคร้แล้วคุณของคุณอะไร
ใบมะกรูด
ลงไปแล้วน้ำหอยแล้วต้องใส่น้ำไหม
อ่า นะ
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่น้ำทำไมอ่ะ
ไม่ต้องใส่เลย
เดี๋ยวน้ำห้อยมันออก
เดี๋ยวน้ำหอยออกมาเอง
น้ำหอย แล้วทำไงปิดเลยเหรอ
นะ อ๋อก็คือได้ที่แล้ว
อ๋อถ้าป้าอ่อยอาคือสุกแล้ว
อะไรนะแล้วนี่คุณหิวข้าวหรือเปล่า
โอ้ยมาคุณดู ตบมือสามทีตบมือครับ วันนี้ถอตบมือพี่ตูนจะมาเปิดหม้อให้ดูโอ
แบบโอ้โห้
ย
โอ้ย
เฮ้ยอันนี้คือเวลาสุกหอม
หอมเลยหอมตะไคร้
สุด เวลาสุกคือว่าฝามันจะเปิดออกมาเหรอครับ
ใช่
อ๋อ
นี่โอ้โหน่ากินแล้วเขามาวางเรียง
โอ้ย
นี่นะมาสองคนนะพี่ต้มไป3 กิโลอ่ะคิดดูดิ
โอ้โห
กิตติศักดิ์เขาลือลั่นขนาดไหนอามคิดเอาเองแล้วกัน
ลือลั่นเรื่องการกินหอยใช่เขาเห็นว่าทีมงานเราเยอะ
เอาไม่ใช่ทีมงานมีแค่3 คนเนี่ยผมพูด
คนละโลไงคะ
โอ้โหโอ้โห
คนละโล โอ้ยนี่ก็บอกคนละโลนะตากล้องโลหนึ่ง
อ่า
ตากล้อง1 โล
ตากล้อง1 โลอา 1 โลเออ1
เออ
โล
อ่า
พร้อมกันได้เลย
โอ้ย นี่
โอ้ย
โอ้ย
โอ
โอ้ยโอ้
้ย
นี่
โอ้ยต้องเอาพริกแบบซกๆอ่ะคกๆอามโหนี่
นี่ โอ้ย มาดิ
โอ้ย
โอ้
น้ำลายทีดเอาชนหอยเอาลงท้องไป
ชน โอ้ มันเด้งอ่ะ
เด้ง
กรุบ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 
กรุบกรุบกรุบเด้งเด้งเหรอ หยุดได้ปะ
ไม่ได้โอ้โห นี่มีทั้งแบบตัวแบบเทียบคุณดูให้เขาดูจะจ้าดิเนี่ย คุณดู
อันนั้นย่างใช่ไหมี
โอ้โหอันน้แบบไหน
กึบกึบกึบ
กรุบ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 เลย
ไปดวงกับน้ำจิ้มโอ้โหมันโอ้โห
โอ้โห เดี๋ยวขอแบบย่างนะ
หยุดไม่ได้
ชิมต้องชิมให้หมด เป็นไง
ดี
ดีป่ะ
ดี
โอ้โห คุณ
อร่อยไหม
มันกรุบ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 เลยนะมันหอม
แบบย่างมันแห้งแล้วมันหอม
มันแห้งมันหอมไง
แล้วมันต้อง
อันนี้ก็หอมอันนี้มันโอ้โห
ไม่รู้อะ ข้าวก็หอยอะ
อ่ะ
ไม่รู้ใครเธอทำเอานะเพราะหิวแล้วไงไปโดนน้ำมา คุณรูดไปนี่คุณรูดไปคุณรูดสองอันพึ่งแล้วคุณทำไงคุณทำงี้ใช่ไหม
โอ้ อ่ะ อ่ะ
แล้วคุณเทไปให้มันไดทกๆอย่างนี้
ลงเทลงหอยเลยนะ
ลงเทลงหอยเสร็จปึ้งแล้วคุณทำไงคุณทำไงคุณลงท้อง
ผมขอบ้างดิเอาไปไงครับดีไหม นี่
ดีนักแหล่
ราดไปเลยนะนี่
เพลิน
กินกับข้าวเนี่ยข้าวสวยเนี่ยร้อนๆเนี่ย
ดี
ดีป่ะ
ดี
ดีเหรอโอ้โห
ดี เห็นไหมดี
ใครกินข้าวหอยปลาหมึกเรากิน
เราของคนนะ
ต้มตำมาลองยัง
ผมตำแต่ผมขอคืนข้างอร่อยดีนะ
อ่ะ โอ้โห
แบบนึงเนี่ยมันจะฉ่ำๆน้ำ
ช่ำเลย
ฉ่ำๆน้ำกินแล้วมันดึบๆๆแล้วมัน
อารมณ์เหมือนกินหอยจุ๊บตัวใหญ่อ่ะหอยขมตัวใหญ่
ใช่ เขาเรียกเต็มปากเต็มคำแต่ผมบอกให้นะสูตรผมนะ
เป็นไง
ข้าวสวยร้อนๆผมว่าเข้าคุณว่าเข้าไหม
โอ้กินกับข้าว เข้าปาก
เข้าปาก
<laughs> โอ้
แล้วล่ะ เอาแล้วไงล่ะเอาแล้วไง เรื่องความนึบความอะไรจะพอดีตัวไทยกลางๆ
อืม
ตัวไทยกลางๆนะ คุณเอ้ย คุณเอ้ยคุณเอ้ย นอกจากความรู้
อ่า
ได้ความอะไร
ความอร่อย ความอิ่มท้องอ่ะ สำคัญเลยแหละดีนักเลยโหเนี่ยข้าวเนี่ยโอ้โห หอยสองไม้กับข้าวหนึ่งจานโอ้โห
โอ้
ไม่พอ อือหือ
เนี่ยชีวิตคนเราเนี่ยมันเรียบๆง่ายๆค่ะอาม
อืม
หอยทั้งสองไม้ ข้าวสวยทั้งหนึ่งจานข้าวร้อนๆ
ผม โห
แล้วก็ไปโดนกับหอย
โอ้โหโดนกระหอยเลย
แล้วมันไม่โดนกับหอยแล้วมันไปไหนรู้ไหม
ไปไหน
ลงละ
โอ้
ง่ายๆอย่างเงี้ย ง่ายๆอย่างเงี้ย
โอ้โห
ง่ายๆอย่างเงี้ย สดชื่นนะ
มันเคี้ยวนะ
สดชื่นเชยนะ
มันเคี้ยวเฉยนะ
สดชื่นไหมพี่
โอ้โห
สดชื่นค่ะ
มันเคี้ยวไหม
เหมือนเที่ยว
มันเคี้ยว
มันเคี้ยวโอ้โหมันเคี้ยวนะอ่ะ
นี่สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ตูน
อ่ะ
เจ้าของฟาร์มหอยกาญจนบุรี
อ่า
ที่ให้ความรู้แล้วก็ทำอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้แต่ก่อนจะคุยกันต่อเนี่ยวันนี้คิดค่าใช้จ่ายเลยครับทั้งหมดกี่บาท
อร่อย
ทั้งหมด
อันเนี้ย หอยนี่กี่กิโล
3 โล
3 กิโล
3 โลโลกี่บาท
250
250
ก็เป็น750
ค่ะ
ส้มตำจานกี่บาท
ส้มตำ20
โอ้โห
โอ้โห
ส้มตำมา 20 บาท
โอ้โหส้มตำ 20 บาท
อ่ะสมมติเราตามใจก็ก่อนแกล้งก็ตามใจเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
อ่า แกล้งแกล้งแกล้ง 20
ทั้งหมดก็พันเท่าไหร่นะ1,010 บาทเราจ่าย 2,000 เลยครับ
อ่า
โอเคขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ได้2,000เลย
ฟาร์มหอยกาญจนบุรีนะคะ เบอร์โทร 0659516787 อยู่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เข้ามาที่ฟาร์มได้ไหม
อ่า
ได้ค่ะ
นะแต่โทรก่อนไหม
อ่า
โทรนัดก่อนค่ะเพราะว่าจะหยุดส่วนมากจะอยู่ที่ร้านไม่ได้อยู่
ต้องโทรนัดก่อนอ่ะ
อะไรถ้าใครอยากมากินกับผมอะ
ที่บ้าน ก็
กินได้ไหมปกติเปิดไหม
ต้อง ไม่ค่ะต้อง
ไม่ได้เปิด
ไม่เปิดนะเพราะว่าต้มตามจาน20
ใช่ค่ะ
บาทเองอะ
เออ
เปิดยังไงอะ ถ้าเขาอยากกินนะทำไงอะ
ค่ะ ต้องสั่งจองค่ะ
สั่งจองโทร
ใช่ค่ะ
อืม
มาสั่งจองเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเปิดบ้านทำให้
ใช่
วันไหนอะมาได้ทุกวันไหมครับ
ไม่ต้องจอง
ไม่ทุกไม่น่าจะทุก ต้อง
คือ
ค่ะต้องจอง
จองคือต้องโทรมาคุยก่อน
โทรมาคุยเลยว่า แล้วแต่อารมณ์งี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
คือถ้าพี่เขาแบบว่าเดี๋ยวฉันทำให้ครับเดี๋ยวมา
ถึงได้นะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วถ้าจะซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มีขายไหม
มีขายค่ะ
คือที่นี่เน้นขายเป็น
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ไม่ได้ขายเอาไปให้ไปทาน
อืม
ใช่ค่ะไม่เน้น
อย่างนี้
อืม
ขายทาน
อ่ะแล้วเราวันนี้นะครับขอขอบคุณพี่ตูนนะคร
ค่ะ
ขอบคุณคร
ับ
ขอบคุณมากัค่ะ
บ
ที่ให้ความรู้นะครับที่ให้ความรู้
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้เรามามั่นเคี้ยวหอยวันนี้
เฮ้ยให้เรามาสดชื่นนะ
อ่าโอ้โห
ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สดชื่นนะ
มันเคี้ยวนะโอ้โหโอ้
ปิดรายการนะครับ ปิดที่ไหน
ปิดที่โอ่ง
แต่คุณนะอย่าปิดใจกับพวกเรา
ฮ่าแน่
คุณเปิดใจก่อนสิ
เปิดใจพอต้องเปิดคลิปเราดูด้วย
ฮ่าแน่คุณจะได้สาระ
สาระ
ความรู้
ความรู้และความอร่อย
ฮ่าแน่แล้วเราได้สาระความรู้ความอร่อยวันนี้สาระความรู้ความอร่อยคนถามถึงกันมากว่าจะดูเอิร์ธอาร์มดูได้ที่ไหน
Facebook YouTube Tagple ครับ
ดูได้ที่ไหนล่ะ
Facebook YouTube Tagple ครับ
Tagple นะโคตรยังไงล่ะ
TAGPLE ครับ
สำหรับวันนี้ผมอยากจะพูดว่า
พูดว่า
ก็เชิญนะ
มันเคี้ยวนกโอ่งเขาพอนะ
บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายครับ